สำหรับงาน Grammy อาร์ เอส Concert ค่ะที่มีศิลปินจำนวนมากนะคะจากค่าย Grammy แล้วก็ค่าย อาร์ เอส ค่ะไปรวมตัวกันขึ้นเวทีด้วยกันนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกที่สองค่ายมีการมารวมตัวกันแบบนี้ค่ะเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะภายในงานเนี่ยมีช็อตหลายช็อตเลยค่ะที่เรียกได้ว่าหลายๆคนนะกรี๊ดกันสนั่นบนเวทีเลยนะคะหลังจากที่มีช็อตหนึ่งที่นัทมีเรียค่ะออกมาประกาศบนเวทีว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยแต่งให้กับผู้ชาย อาร์ เอส ค่ะก่อนที่จะมีการร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไรเลยนะคะหลังจากนั้นคุณผู้ชมขาที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือเต๋าสมชายเนี่ยก็ขึ้นมาบนเวทีเพื่อมาร้องเพลงกับนัทมีเรียค่ะพร้อมกับมีการปิดท้ายด้วยการร้องเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียวแถมมันจะมีช็อตหนึ่งที่ซึ้งๆนะคะที่เต๋าสมชายแล้วก็นัทมีเรียเนี่ยสวมกอดกันกลางเวทีค่ะทำให้แฟนๆที่ได้เห็นน่ะก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะเป็นมิตรภาพที่ดีแม้ว่าจะมีการเลิกรากันไปต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่แล้วก็ตามนะคะนอกจากนี้ค่ะในรายการแฉเนี่ยก็เลยมีการเชิญนัทมีเรียแล้วก็อ้ำอธิชาติมาร่วมรายการด้วยค่ะที่เซอร์ไพรส์ก็คือนัทมีเรียแล้วก็อ้ำอธิชาติเนี่ยซึ่งตอนนี้เขาสองคนเป็นสามีภรรยากันใช่ไหมคะรู้จักกันจากการที่แบบเต๋าสมชายในตอนนั้นอดีตสามีของนัทมีเรียณตอนนั้นนะคะได้มีการแนะนำให้นัทมีเรียเนี่ยรู้จักกับอ้ำอธิชาติค่ะโดยก็เล่านะว่าแต่ก่อนน่ะดารามันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดปัจจุบันนี้วงการนี้ค่อนข้างจะแคบและทุกคนก็รู้จักกันหมดทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดการที่จะแนะนำให้รู้จักกันเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะในส่วนของทางด้านน็อตวรฤทธิ์นะคะก็เสริมขึ้นมาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าการที่คนเราเนี่ยเลิกกันไปก็ไม่จำเป็นจะต้องเกลียดกันนะยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันได้แต่ดันโดนมดดำกับสวนกลับบอกว่าแล้วมึงล่ะแฟนเก่ามึงเนี่ยยังเกลียดกันอยู่ไหมอ่าทำให้น็อตค่ะตอบไปทันทีว่ากูไม่ได้เกลียดเขาแต่เขาเนี่ยเกลียดกูอันนี้คือรักไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆอันนี้ก็เป็นในส่วนของน็อตวรฤทธิ์ที่ออกมาตอบกลับนะคะหลายๆคนก็เลยพากันสงสัยว่าเอ๊ะยังไงกันแน่แฟนเก่าคนนี้ที่น็อตพูดถึงเนี่ยคือคนไหนเพราะว่าความลับของน็อตวรฤทธิ์ได้แตกดังโป๊ะเข้าให้แล้วค่ะอยู่ๆก็มาพูดถึงกลางรายการคนก็เลยไปสืบว่าเอ๊ะแฟนเก่าที่บอกเนี่ยคือคนไหนนั่นเองค่ะ